ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยที่ยังคงมีนักเตะระดับทีมชาติตกเป็นข่าวกับสโมสรในเจลีกญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลเจลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดแล้วแม้จะมีข่าวลือมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีการย้ายตัวจากเมืองไทยไปสู่เจลีกอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใด โดยในครึ่งซีซั่นแรกของเจลีกมีเพียงชนาธิปสงกระสินเท่านั้นที่อยู่ในศึกเจลีกวันกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ อีกรายก็คือสิทธิโชคภาโสที่อยู่กับ เอฟ ซี ริวกิวในสัญญายืมตัวจากชลบุรี เอฟ ซี ทีมดังในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุดทีมข่าวได้รับรายงานว่าในตลาดนักเตะเจลีกรอบสองกลางปีนี้ จะมีสโมสรในเจลีกเตรียมยื่นข้อเสนอยืมตัวนักเตะไทย ซึ่งเป็นแข้งพรสวรรค์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีดีกรีทีมชาติไทยมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว หากนักเตะคนดังกล่าวโชว์ผลงานได้ดีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังก็อาจจะมีการเซ็นสัญญายืมตัวหรือเซ็นสัญญาซื้อขาดในอนาคตต่อไป อิรฟาน ฟานดี้แนวรับทีมชาติสิงคโปร์ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดยืนยันพร้อมช่วยทัพเดอะแรบบิทในศึกไทยลีกเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงสุดสัปดาห์นี้แม้จะเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจฟีฟ่าเดย์พร้อมเผยสุดภูมิใจที่ได้ลงเล่นร่วมกับน้องชายทั้งสองในนามทีมชาติ อิรฟาน ฟานดี้กลับไปรับใช้ทีมชาติสิงคโปร์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ก่อนพาบ้านเกิดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการชนะมาเลเซีย สองหนึ่ง และชนะฟิลิปปินส์ สองศูนย์ ผมรู้สึกขอบคุณที่สโมสรเปิดโอกาสให้เราได้กลับบ้านไปเล่นในโปรแกรมทีมชาติ ผมจากบ้านมานาน มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เจอหน้าพ่อแม่ครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกครั้ง นอกจากนี้อิรฟานยังได้กล่าวถึงการเล่นร่วมกับน้องชายทั้งสองอย่างอิกซานและอินฮานในเกมพบมาเลเซียว่า สำหรับผมนี่คือช่วงเวลาสุดพิเศษสำหรับครอบครัวเรา เรามักคุยกันตลอดถึงการเห็นพี่น้องเล่นร่วมกันในนามทีมชาติ พอมันเกิดขึ้นจริง มันจึงเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากๆ สุดท้ายอิรฟานกล่าวถึงความพร้อมตัวเองในเกมที่รับใช้เดอะแรบบิทรับมือการท่าเรือในสุดสัปดาห์นี้ว่า ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่เรายังมีเวลาในการฝึกซ้อม ส่วนตัวผมก็พร้อมลงเล่นเสมอหากทีมต้องการ ผมจะสู้อย่างเต็มที่ และเล่นด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคน ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นเกมที่ดีของเรา ยูบองซูแนวรุกเกาหลีใต้ของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ออกมายกย่องสุภชัยใจเด็ดหัวหอกบุรีรัมย์ ว่าที่ทีมแชมป์ไทยลีกหนึ่งฤดูกาลนี้ว่าเป็นกองหน้าชาวไทยที่ฝีเท้าดีที่สุดในตอนนี้ พร้อมบอกจะไปได้ไกลสู่กองหน้าระดับตัวท็อปของเอเชียได้หากได้รับโอกาสไปค้าแข่งยังต่างแดน เป็นอีกหนึ่งนักเตะต่างชาติที่แจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้สำหรับตัวรุกเกาหลีใต้ยูบองซูของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมากล่าวยกย่องเพื่อนร่วมอาชีพอย่างสุภชัยใจเด็ดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเป็นกองหน้าไทยที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าครบเครื่อง โดยยูบองซูบอกอีกว่าเชื่อว่าหากนักเตะอย่างอาร์มได้รับโอกาสไปค้าแข้งยังต่างแดนเขาจะสามารถพิสูจน์ศักยภาพให้เห็นว่าตัวเขาจะพัฒนาไปสู่การเป็นกองหน้าระดับท็อปของเอเชียได้แน่นอนอีกด้วย ในเกมที่ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะเนปาล สามหนึ่ง เมื่อ สี่ วันก่อน สะสมพบประเสริฐกุนซือใหญ่ยังทำตามปรัชญาสโมสรเช่นเดิมคือการส่งแปดนักเตะวัยรุ่น ที่เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวและก็มีหลายคนที่ก้าวมาจากอะคาเดมี่ลงสนาม แม้ว่าจะไม่สามารถลงเล่นในไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ในเกมที่เหลือเพราะไม่ได้ส่งชื่อแต่วันนี้เราไปทำความรู้จักพวกเขากันครับ นิติธรศรีประมาท นี่คือปีกที่เพิ่งกลับมาจากสงขลา เอฟ ซี อยู่ในลิสต์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะ หมอนี่คือการลากเลื้อยที่พาบอลไปด้วยความไวและเซนบอลที่ทันกับเพื่อนๆ น่าสนใจว่าปีกวัยย่าง ยี่สิบสอง จะสามารถขึ้นสู่ชุดใหญ่ปีหน้าได้หรือไม่ อนุรักษ์สืบสุนทร จัดว่าเป็นกองหน้าที่กลับมาจากสงขลา เอฟ ซี แม้ว่าในปีที่ผ่านมาจะทำไปเพียงหนึ่งประตูในไทยลีกสามโซนใต้ แต่ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจ โดยอยู่ในทีมชุดรองแชมป์โค้กคัพปี สองพันสิบเก้า ร่วมกับนิติธรศรีประมาณ ก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ฉลามชลในฤดูกาล สองพันสิบแปด เลกสอง สรวิทย์บัวชา เขากลายเป็นแนวรับตัวหลักที่เลื่อนชั้นมาจากบ้านบึง เอฟ ซี ลงเล่นไปแบบเต็มเหนียว ยี่สิบสาม เกมในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่ายังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม บอกเลยว่าเป็นกองหลังที่โค้ชแบงค์ณัฐวุฒิ วิจิตรเวชการกุนซือของราชสีห์บ้านบึงเห็นแววในความเก่ง ซึ่งตลอดในการเล่นไทยลีกสาม โดนเหลืองหนึ่งใบเท่านั้น วิวัฒน์สุขสบาย กองกลางตัวหลักจากบ้านบึง เอฟ ซี วัย ยี่สิบเอ็ด ผ่านการติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ชุดแพนด้าคัพ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศจีนมาแล้ว หนึ่งในชุดนั้นก็จะมีเพื่อนร่วมทัพฉลามชลจูเนียร์ทั้งจักรพงษ์แสนมโหและพงศกรตรีศาสตร์ ฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์และชานรงค์พรหมศรีแก้ว ชมพัฒน์บุญเลิศ ผู้รักษาประตูฝีมือเยี่ยมที่เป็นผลผลิตจากรั้วอะคาเดมี่ที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบ้านบึง เอฟ ซี ในเลกแรก ถูกดันสู่ชุดใหญ่ แม้ว่าตัวเขาจะไม่สามารถแย่งมือหนึ่งกับรุ่นพี่ได้ แต่นี่คือความหวังของฉลามชลในอนาคต หลังจากติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ไปแล้ว ยุทธกรนาถสิทธิ์ สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางและกองหลัง แถมเพิ่งกลับมาจากชัยนาทยูไนเต็ดในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น อายุการใช้งานยังอีกยาวๆ โดยเจ้ากั๊ตเคยมีทีมในเมืองไทยติดต่อขอซื้อมาแล้วในราคา เจ็ด หลัก แต่โค้ชเฮงยืนยันว่าไม่ขาย เพราะในอนาคตมูลค่าของแข้งรายนี้น่าจะสูง พรสวรรค์แสงกล้า นับเป็นการเดบิวต์ไทยลีก สาม เป็นปีแรกให้กับบ้านบึง เอฟ ซี ด้วยการลงสนาม เจ็ด นัดซัดไป สอง ประตู ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับเด็กวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้ แถมยังเคยถูกซาบาดอร์ บาเลโลกาเซีย เรียกเข้าร่วมเก็บตัวที่แคมป์อัลไพน์จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันสิบแปด จนมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลชุดสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า ณัฐพงษ์ดีด้วยชาติ อีกหนึ่งผลผลิตจากชลบุรี เอฟ ซี Academy ก้าวมาเล่นให้กับบ้านบึง เอฟ ซี ในไทยลีก สาม ปีนี้เป็นฤดูกาลแรกในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี แม้จะลงสนามไป เก้า เกม แต่เขาเองก็ทำไปแล้ว สอง ประตู แถมเป็นคนยิงประตูตอกฝาโลงให้กับฉลามชลเอาชนะเนปาล สามหนึ่ง ในวันดังกล่าวอีกด้วย สองห้าดาวเตะครองสถิติลงสนามมากที่สุดของสิงห์เจ้าท่า เผยชื่อ ห้า นักเตะที่ลงสนามช่วยการท่าเรือ เอฟ ซี มากที่สุดในฤดูกาลนี้ หลังจากผ่านการแข่งขันศึกไทยลีกณขณะนี้ไปแล้ว ยี่สิบหก นัด หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจช่วงฟีฟ่าเดย์ ล่าสุดก่อนที่การแข่งขันจะกลับเข้าสู่การฟาดแข้งศึกไทยลีกอีกครั้ง การท่าเรือ เอฟ ซี ก็ได้ออกมาเปิดเผยสถิติ ห้า นักเตะที่ลงสนามช่วยทีมมากที่สุดในฤดูกาลนี้ หนึ่ง ฟิลิปโรเลอร์ ลงสนามไปแล้ว สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า นาที สอง บดินทร์ผาลา ลงสนามไปแล้ว สองพันสิบห้า นาที สาม วรวุฒิศรีสุภา ลงสนามไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นาที สี่ ดาวิดโรเชรา ลงสนามไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด นาที ห้า เนลสันโบนิยา ลงสนามไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง นาที ก่อนที่การท่าเรือจะกลับมาลุยต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของศึกลีโวไทยลีก ผลงานของทีมหลังจากผ่านการแข่งขันไป ยี่สิบหก นัด ทีมรั้งอยู่ในอันดับ แปด ของตาราง ด้วยการเก็บไป สามสิบหก คะแนน แบ่งเป็นชนะ สิบ เสมอ หก และแพ้อีก สิบ ฉลามชลเตรียมต่อสัญญาโค้ชเตี้ยคุมทัพซีซั่นหน้า ความคืบหน้าของแม่ทัพฉลามชลในฤดูกาลหน้า ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลเมื่อมีรายงานว่าสโมสรตัดสินใจต่อสัญญากับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐออกไป หลังเจ้าตัวสามารถสานนโยบายในการปั้นผู้เล่นดาวรุ่งให้ก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมได้กับหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่ก้าวมารับหน้าที่กุนซือใหญ่ โดยผู้บริหารของฉลามชลชื่นชอบในแนวทางการทำทีมที่โค้ชเตี้ยรับมอบไปและสามารถเอามาสารงานจริง โดยการดันนักเตะจากทีมอะคาเดมี่ขึ้นมาใช้งาน กระทั่งกฤษดากาแมนกลายเป็นกองหลังทีมชาติชุดใหญ่ไปคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ ซึ่งลงเล่นเยอะที่สุดที่จำนวน เจ็ด จาก แปด นัด นอกจากนี้ยังมีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ทรงชัยทองฉ่ำ ชิษณุพงษ์โชติ บุคลีเหลมดี ที่ก้าวไปติดทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดลุยศึกดูไบคัพ แถมยังสามารถส่งสองดาวรุ่งอย่างสิทธิโชคพาโสและชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว เดินทางไปค้าแข้งที่ต่างประเทศ นอกจากนี้ในทีมยังมีนักเตะอีกมากมายที่ได้รับโอกาสลงสนามไปพิสูจน์ตัวเอง ทั้งรัชตะหมอรักษา ห้องเครื่องจอมเทคนิค จักรพงษ์แสนมะหุง ปากันหลังเท้าซ้าย สัมพันธ์เกษี กราบซ้ายจอมเติม พิทักษ์พิมพ์แป้ ดาวเตะความเร็วสูง พันธมิตรประพันธ์ ชมพัฒน์บุญเลิศ และอนุสรณ์ทะเลิงลำ ที่ก้าวเข้ามาในเลขสอง จนสร้างผลงาน ให้ทีมมีลุ้นใน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟ และลุ้นแชมป์วีโว่ไทยลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง